การสำหรับงานปีนี้นะคะ เราก็เป็นการเฉลิมฉลองเดือนแห่งความรักนะคะ และก็ทำต่อเนื่องมาทุกปี รวมทั้งปีนี้พิเศษนะคะ ที่เราทางประเทศไทยเนี่ยนะคะ เราได้มีการ ประกาศใช้กฎหมายนะคะสมรสเท่าเทียมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นงานนี้ก็เราก็จะโปรโมทว่าจังหวัดตรังเป็นเป้าหมายเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่นะคะ ที่ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส นะคะ ที่เราเป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมค่ะสำหรับในงานนี้นั้นนะคะ Memory of Love ร้อยรสรักความทรงจำนะคะ Trang Food Festival ค่ะ เราจะสร้างบรรยากาศในสวนทับเที่ยงนั้นนะคะ ให้มันเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกนะคะ จุดถ่ายรูปนะคะสำหรับคู่รักนะคะ ที่มีครอบคลุมพื้นที่ตั้งห้าไร่ฟังเพลงเพราะๆนะคะ บรรยากาศกลับกล่อมนะคะ สร้างบรรยากาศให้กับคู่รักได้กระชับความสัมพันธ์มากขึ้น แล้วเรายังมีกิจกรรม ดี ไอ วาย หรือว่าของที่ระลึกนะคะ ให้กับคู่รักได้ทำได้ลงมือทำให้กันและกัน หรือว่าจะซื้อของฝากให้กันและกัน ส่วนเมนูความรักนะคะ เรายังปีนี้พิเศษก็คือเรายังมีเมนู chef's table นะคะ วันละหนึ่งรอบสำหรับคู่รักได้มาลิ้มลองรสจากเชฟลูกหลานของคนตรัง แล้วก็เมนูอาหารอีก สามสิบ กว่าร้านเลยทีเดียวนะคะ ที่ทุกร้านจะดีไซน์ออกแบบเมนูนะคะสำหรับคู่รักที่เปิดตัวครั้งแรกในงานนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ Memory of Love นะคะ ร้อยรสรักความความทรงจำนะคะ Trang Food Festival อยากจะเชิญคนที่มีความรักทุกคนนะคะ มาร่วมบันทึกความรักความทรงจำในจังหวัดตรัง เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่มีความรักทุกคนค่ะนะคะ อย่าง ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ นอกเหนือจากงานที่เราจัดขึ้นมาใน Memory of Love แล้วนะคะ จังหวัดตรังเรายังได้จัดงานนะคะ วิวาห์ใต้สมุทรนะคะ ที่จะนำคู่รัก แอล จี บี ที คิว นะคะ ไปดำน้ำนะคะ ที่หินก้อนเดียวจดทะเบียนรถรถทรายสังสีชมพู แล้วก็ จะมีการจดทะเบียนที่เกาะ กระดานอีกประมาณ สามสิบ คู่นะคะ รักที่สุดกลางสมุทรอันดามัน ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นนะคะ เรายังจัดกิจกรรมเสริมงานวิวาห์ใต้สมุทร ในเรื่องของ ว่าจังหวัดตรังเป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มนะคะ กับงานนะคะ Amazing Thailand Love Win Festival นะคะ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ วันที่ สิบสาม นี้เราก็มีกระบวนพาเหรดนะคะอกกระบวนที่นำโดยนะคะ ประชาชนข้าราชการนะคะ ดาราเซเลบนะคะ แล้วก็ drag queen นะคะ ที่จะมาสร้างสีสันในกระบวนมีคนร่วมกระบวนประมาณ หกร้อย คนนะคะ จากวงเวียนประยูรจนไปผ่านนะคะตลาดเทศบาลแล้วก็ ตรงไปที่ถนนพระรามหกแล้วก็จบที่หอนาฬิกาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรังนะคะและวันที่ สิบสาม ตอนเย็นนะคะเราจะพาคู่รักนะคะดาราเซเลบแล้วก็คนมีชื่อเสียงเนี่ยนะคะไปจัดงานปาร์ตี้ Love Fin นะคะที่หาดวิวาใต้สมุทรค่ะนะคะสร้างบรรยากาศกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นจุดหมายปลายทางก็คือเพื่อประชาสัมพันธ์ว่าจังหวัดตรังเป็น destination ของคนที่มีความรักทุกคู่นะคะไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว ไอ ไอ เอ็น พลัส นะคะแล้วก็วันที่ สิบสี่ นะคะเราก็จะลงเรือนะคะไปถ่ายภาพโรแมนติกที่ชายหาดเกาะกระดานหาดที่ดีที่สุดนะคะจาก เวิลด์บีชไกด์ ดอท คอม นะคะสองปีซ้อน สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะสุดโรแมนติกที่ หาด Sunset Beach นะคะที่เกาะกระดานซึ่งเป็นชายหาดที่ติดหนึ่งในสิบนะคะชายหาดที่อยากให้คนมาเยือนของ Lonely Planet ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะแล้วก็คาดว่านักท่องเที่ยวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคงจะมี นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยอัตราการเข้าพักเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในจังหวัดตรังแล้วก็คงสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาทค่ะ